ครับผม สวัสดีครับ พ้อกับไปที่คนไกลบ้านคือเก่าพี่น้องครับผม บายบ่าวชัยภูมิคนบ่หล่อคือเก่าครับพี่น้องครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งการอยู่การกินของแรงงานไทยครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งครับผม อันนี้เบิ่งคอกไก่ คอกไก่ คอกเป็ดเนาะ เฮาสิมาเบิ่งครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ นี่แหละพี่น้องครับผม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผม เลี้ยงไว้กินไข่มันครับพี่น้อง เลี้ยงไว้กินไข่กินนั่นมันครับพี่น้อง เป็ดสามสี่ตัวครับ ได้มาใหม่ เฮาก็เบิ่งครับ หัวอาหารก็อ้ายลาวอยู่ฟาร์มไก่ เพิ่นก็เลยเอามาเลี้ยงอยู่